ยังไงอยู่กับเขาน่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าจุมาตลาดนะคะ เพื่อจะมาเอาเห็ดตาโล่นะคะ นี่นะคะคือเห็ดสดนะคะ เห็ดตาโล่นะคะ เดี๋ยวจะมาดูว่าเห็ดตาโล่นะคะ ทางอีสานนี่เขาทำอะไรทานนะคะ เดี๋ยวตามป้าจุมานะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีจ้า
อยากดูว่าเห็ดตาโล่
ค่ะอันนั้นลวกเสร็จแล้วค่ะต้มเสร็จแล้ว
อ๋อต้มเสร็จแล้วนี่อันเขาจะเอาไปเห็ดหยังคะเนี่ย
จ้า ผักชีลาบค่ะใส่ป่นปลาแล้วก็
อ๋ออัน
ข้าวคั่วผักบัวหัวหอมใส่
อันนี้มีมีอันช่อบอจักหน่อย
ค่ะ
ช่อลาบให้เดี๋ยวเบิ้งเดี๋ยวบอจักหน่อย
โอ้ โอ้ยมันโบท่านในเรียบร้อย อันนั้นใส่ป่นปลาแล้ว
ใส่ ใส่ค่ะ
ก็ตำ ข้นขึ้นเมืองที่ละข้นเมืองเลย
อ๋อนี่ใส่ป่นแล้ว
เมียนค่ะ
ที่นี่ล่อล่อล่อใส่ข้าวคั่ว
เออเมียน ใส่ข้าวคั่วผักหอมแค่นั้นละจ้า
อ๋อ
จ้าผักก็ยังแช่น้ำไว้ปุละ
นี่คือข้าวคั่วค่ะ นะ ข้าวคั่วแล้วก็พริก
ผมจ้า
นะคะ
ไอ้เครื่องใส่ก็มีมี
แล้วก็
ถ้าชอบก็ใส่ถั่วฝักยาวด้วย
มี ขอใส่ถั่วฝักยาวด้วยใช่ไหมคะ
อร่อย ค่ะค่ะ
อันนี้ก็คือสะระแหน่นะคะ แล้วส่วนในนี้เนี่ยก็คือเอ่อใส่ป่นปลาไปเรียบร้อย
จ้า จ้า
เอาให้ถุงหนึ่ง
แต่ยังไม่ใส่ผักนะเอาเลยบอก
เออเอาก็ก็ทำให้ให้แบบที่จะซื้อกินน่ะนะ
โอ้พร้อมกินเลยเหรอ
ใช่ใช่เออทำแยกบ่
ไม่ไม่แยกก็ได้เดี๋ยวทำให้
อืม
เอาสักห้าสิบเหรอ
เอาเอาสี่สิบได้ไหม
สี่สิบก็ได้
จ้า
ข้างหลัง
อ่าแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวแม่ค้าเขากำลังจะทำให้นะคะ โหเนี่ยแบบ นี่น่ากินมากเลยค่ะยังอ่อนๆอยู่เลยค่ะ
เขาต้มใส่ป่นปลาใส่ปลาร้าหน่อย
อ๋อนี่ขนาดขนาดต้มแล้วนะคะเนี่ย
โอ้น้ำปลาร้านั่นแหละ
ค่ะ
ไปล่ะ
คืออีสานส่วนมากที่ตลาดเขาก็จะแบบว่า กินแบบเป็นป่นนะคะ อันนี้เป็นตลาดชุมชนนะคะเป็นตลาดกกยางที่เขาจะขาย อาหารพื้นบ้านนะคะ เห็ด แล้วก็มีผักต่างๆนะคะ น่าเดินค่ะเป็นตลาดกกยางเป็นตลาดที่ชาวบ้านที่เขาหาเห็ดจากในป่านะคะจะมาที่นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ อันนี้เอ่อทำแบบบ้านๆอยู่นะคะ ถั่วฝักยาวค่ะที่เขาจะต้องใส่นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นผักเครื่องเคียงนะคะ มี ผักชีนะคะ สะระแหน่นะคะ แล้วก็ ผักชีฝรั่งนะคะถ้าภาษาอีสานก็เรียกว่าผักหอมเปรย์นะคะ
หมดเลย
อ๋อ นี่ก็คือเทใส่รวมหมดเลย อืมค่ะ
พอมันค่ำแล้วจะตักแล้ว
เออค่ะ
ชอบเผ็ดไหมคะ
ก็กลางๆค่ะ คนคนคนให้เข้ากันนะคะ เพราะว่าโอ้ยหอมมากเลยค่ะ
อืม
หอมข้าวคั่วมากเลยเพราะข้าวคั่วนี่ข้าวคั่วใหม่สดๆเนาะ
ค่ะ จ้ะ
เนี่ยอันเด็ดๆนี่ก็คือจะอยู่ที่นี่แหละค่ะ
จ้ะ จะไปเคี่ยวกับผักด้วย
ใส่ ใส่ถั่วฝักยาว เอ่ออายุของเห็ดที่เขาเขาจะเกิดเขาจะเฮ็ดได้ถึงสิ้นเดือนบ่หรือยังไง
เก็บเก็บไว้นะมั้งคะ
บ่ค่ะหมายความว่าฤดูเขาอ่ะ
อ๋อ
ถึงประมาณเดือนใด
มันก็ออกเรื่อยๆนะถ้าฝนตก
อ๋อเหรอ
จ้ะ
อ๋อค่ะ
ถ้าฝนตกมันออกเรื่อยๆเลยมันจนถึงเกี่ยวข้าวดอนั่นน่ะ
อ๋อจนถึงเกี่ยวข้าวดอกบ่คะอ๋อ
ใช่เดือนสิบเดือนสิบเอ็ด
เดือนสิบเอ็ดตุลา
แม่น
ค่ะ เราก็ยังจะหากินได้อยู่นะคะ
ค่ะ
คือป่า ป่าวัดค่ำเกิงบ่คะที่ไปหามาหรือป่าอย่างคะป่าใดคะ
บันบันบันน้องหมกเสียก็มีค่ะ
อ๋อบัดน้องมักแซ่บ่คะค่ำเกิงกับเมียตอนนี้มาจาก
คำเกิงก็มีแม่นแต่ว่าคำเกิงนั่นคันในวัดเพิ่นก็บ่ให้คอยให้
อันนี้ส่วนมากเขาเอ่อเข้าไปหามาจากไสคะนี่
อยู่บันน้องหมกเสียค่ะ
อ๋อน้องมักแซ่ใกล้ๆกันนะเนาะอ๋อค่ะ
แม่น
หอมหอมข้าวคั่วค่ะ อย่างหอมเลย ปกติขายถุงจักบาทคะ
ก็เฮ็ดห้าสิบค่ะ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าแต่เห็ดมันก็แพงอยู่แล้วต้องใส่เครื่องอีกื
อ มใช่ใช่ เอาหาสิบเอาหาสิบเด้อเอาหาสิบนั่นล่ะ
จ้าจ้าจ้า
แต่จริงๆแล้วเห็ดตะโล่นี่ก็ทำทานได้หลายอย่างเนาะเห็ด
ใช่เห็ดของหวานก็ได้
ทำของหวานก็ได้เนาะ
แม่น
ของหวานนี่ปกติบ้านเฮาเฮ็ดเป็นแบบเป็นอย่างครับ ที่เฮ็ดกินน่ะของหวาน
ก็ต้มใส่กะทิใส่อันน้ำตาลซื่อๆนี่แหละจ้ะเจียวน้ำตาล
อ๋อต้มใส่กะทิ
แม่น
อ่า แต่
เพราะว่าจังไดมันก็คือสาคูอยู่แหละเพราะว่ามันบ่มีกลิ่นมีอันนี้นะ
อ๋อมัน มันบ่มีรสชาติแบบนั้นนะเออค่ะ
แม่นบ่มีกลิ่นบ่มีรส ถ้าเติมแต่งรสกินอีหยังมันก็เป็นไปตามนั้น
ตาม ตามชอบเนาะ
แม่น
อืม บ้านเฮาเอิ้นหยังหั่น
เห็ดตาโล่คือกันค่ะลาบเห็ดตาโล่
เห็ดตะโล อ๋อค่ะ
เขาเอิ้นลาบบางคนเอิ้นซุปนั่นล่ะ
อืม เสียดายเนาะส่งไปให้ทางนู้นกินไม่ได้ยังไงก็ดูเครื่องปรุงนะคะ แล้วลองเอาไปทำทานดูค่ะ อันนี้ผักเยอะมาก
ค่ะเขาชอบเครื่องเยอะๆมันหอม
ค่ะ คนคนคน หอมหอมค่ะเห็ดตะโล่หอมมาก
เอานี่เดี๋ยวพ่นกระซออยู่ เพิ่นกระถามเพิ่นกระซอเพิ่นกระเว้าอยู่นี่เด้ จ้าสวัสดีค่ะ
นั่นเห็นบ่ก็หันหน้ามาให้เพิ่นเอาผู้เฮ็ดนำอยู่นั่นยิ้มบัดนี้
ตอนนี้ต้องการขั้นตอน อืม
<laughs> ขั้นตอนการลาบ
เออ
ต้มน้ำเดือดๆเอาลงเลยลงแล้วก็นะ เอาให้มันเย็นก่อนค่อยเอาข้าวคั่วเอาอะไรใส่
ค่ะ
แต่มันกินดิบได้มันบอก
กินดิบก็ได้จ้ะ แต่ช่วงนี้มันโรคเยอะก็ต้อง
อ๋อต้องกินสุกเนาะอ๋อค่ะค่ะ
อนามัยหน่อยจ้ะ
ที่มันดีอย่างนึงเพราะมันไม่ละลายเนาะมันคือเก่า
ค่ะยิ่งยิ่งต้มนานยิ่งเหนียวนุ่มดี
อืม
จ้ะ
โดนโดนบอกว่าหยัง
บ่เปื่อยบ่หยังค่ะ นุ่ม แกงร่วมกับเห็ดดอกก็ได้จ้ะ
อ๋อแกงร่วมกับเห็ดเอเห็ดเออื่นๆที่เฮามีน่ะเนาะ
แม่น่ะ เฮาเฮายำแล้วมัน แม่นค่ะเฮายำแล้วมันก็สิเหนียวนุ่ม
อ๋อค่ะค่ะค่ะ อันนี้แม่ค้าแม่ค้าก็จะขายประจำนะคะตามฤดูกาลของทุกปีนะคะ ตลาดกกยางเนาะ
หน้าวัดป่าเกลือวัด
หน้าวัดป่าเครือวัน โอ้ยน้ำลายไหลค่ะ
มีส่วนบ่
มีอยู่ข้างล่าง
สิให้เพิ่นชิมนี่นะ ให้ชิมให้หน่อยว่า
ชิมให้หน่อย
บ่ได้ลวกแล้วต้มเลยอ้ายเอ้ย
แล้วต้มไว้นี่ไหม
ต้มแล้วเอาลงมา
ต้มไว้แล้วก็ลง
น้ำจนบก
ค่ะ
จ้ะชิมเลยค่ะ ตักในหม้อเลยไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าจุ้ยจะชิมนะคะอันไหนแซ่บสุด
อันนี้ละขั้นหัวคนนี้เลย
อันนี้เอ็นยังกันนะขั้นหอกบ่
จ้าจ้า แมน นี่
แม่ค้าบอกว่าอันนี้อร่อยที่สุดนะคะ
มันจะเป็นดอกขึ้นมาอย่างนี้มันจะเป็นลูกอย่างนี้เนาะมันขึ้นมา
อ๋อค่ะค่ะเป็นก้านมันนะเนาะเป็นก้านมันเนาะ
จ้า แม่ขั้นหอกเส้นเกสรมันบาดเนี่ยมันมันมีฝุ่นอยู่ข้างในบาดมันก็จะแตกมันก็
ค่ะ อ่าค่ะค่ะค่ะ
ขยายออกไปเรื่อย แม่น
อัน
ชิมเลยจ้ะ
รบกวนดึงอันนี้
ดึงดึงแม่นให้เพื่อนเนี่ย
ดึงแมทนะ
เพื่อนจะชิม
ไม่สิกิน
จ้ะ
อ่าเดี๋ยวชิมก่อนนะคะอืม
เอ้ยมันอื่นน้ำลายน้ำเพื่อนไม่เคยก็ได้
อืม
อร่อยไหมคะ นัวลักเหรอ
มันนัวอ่อน
อ๋อ
เดี๋ยวค่ะเพิ่นไล่สวนอยู่ค่ะ
บอก อันไหน
หรือเปล่า
ใส่น้ำ
มันนัวอ่อน
เอาใส่เอาน้ำปลาใส่อีกใช่ไหม
ค่ะ โอ้ยแต่อร่อยมากอ่ะ
อร่อยมันเหนียวนุ่ม
ยาอยู่ไส
แต่ว่าอร่อยจริงๆนะคะ เผ็ดกำลังดีเลยค่ะ
เอาเครื่องตัดดีกว่า พอไหม
โอเค
เผื่อเผื่อคนไหนเขากินจืดเนาะ
ใช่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 
เขาไปเติมเองเขา โอ้
แต่เราก็ใส่ปลาร้าด้วยเนาะ
ค่ะ
พอปนแล้วต้องใส่ปลาร้าเนาะ
ปลาร้านี่ต้มใส่กับปลาเลย
อ๋อค่ะค่ะ
ไม่ใส่ปลาร้าดิบนะต้มใส่กับปลาจ้ะ
ค่ะค่ะโอเคโอเคค่ะ เดี๋ยวก็คือจะซื้อหนึ่งถุงนะคะก็ขายนะคะถุงละห้าสิบบาทนะคะ เป็นพร้อมปรุงแล้วนะคะ
จะตักเลยนะคะ
ตักเลยค่ะ
เดี๋ยวจะใส่สะระแหน่โรยหน้าให้ อีพ่อลูกที่มีเวลาเกี่ยวให้เจ้าบ่
มีเวลา
มันบ่มีเวลาหนูตื่นเช้ามาหนูก็มาเป็นเทศบาลกวดขยะแหม่ แม่นที่บายมาหนูก็อัน
ขี่รถไกลมาว่าบ่จ้างบอกเรื่องว่า
นี่ค่ะ
ใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกอีก
เนาะไปใส่ใส่เพิ่มเอาเนาะ
จ้ะ
อืม นี่คือ คือปกติราคาก็คือห้าสิบบาทเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ดูแล้วมันก็เท่าไอ้ที่เขาขาย
ค่ะ
ต้องได้เพิ่นอันนี้ไปอันนี้
โอเคค่ะค่ะลาบเห็ดตาโล่ป่นเห็ดตาโล่เนาะ
เสร็จเลยค่ะห้าสิบบาทค่ะ สุดยอดสุดยอดค่ะ
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอขอรบกวนชื่อด้วยค่ะ
อ๋อพี่สมัยวงอุดมค่ะอยู่ตลาดวัดป่าเครือวันค่ะ
พี่สม ค่ะลาบเห็ดตาโล่นะคะ
ค่ะ ค่ะทุกปีค่ะ
ค่ะเป็นอาหารป่าธรรมชาติทานได้ทุกปีนะคะขอบคุณพี่มากค่ะ
จ้าอะไรค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวไปกินกับข้าวเหนียวแซ่บๆค่ะ ลาบเห็ดตาโล่นะคะ